ผมจะได้ปืนไหนเป็นกระบอกแรกและเล่นปืนนั้นจนจบเกมเรามาดูกัน โอ้โห สไนเปอร์เหรอ เอาจริงปะเนี่ย คือผมไม่ค่อยได้เล่นสไนไงจะเล่นปืนพวกปืนกลซะมากกว่าอ้าวเฮ้ยคน ตัวนี้คนทุกคน คนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง หุ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดาโดนหัว ตะกี้ทุกคนเห็นไหมครับช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย คนด้านบนครับ เจอละ แต่วะเนี่ย เฮ้ยมันยิงผมเกาะเกือบแตกเหมือนกันนะ <laughs> อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยฮะอะไรอุ้ยโยโย่ <laughs> หันหัวไม่เหรอไม่อยากตายไม่อยากตายอ่ะตายอยู่ดีนะ อ้าวสวยเลยดิอย่างเงี้ย <laughs> อะไรวะ เอา ยิงไปโดนเดี๋ยวยิงไปยิงมาโดนหัวเฉย ก็ขอกล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม NatGG009 และคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Blood Strike เช่นเคยนะครับผมนะและผมจะมา เล่นปืนเดียวทั้งเกมนะครับผมนะคือถ้าผมกระโดดร่มลงไปปั๊บ ผมเปิดกล่องหรือหาปืนถ้าผมเจอปืนไหนเป็นกระบอกแรกผมจะเล่นปืนนั้นจนจบเกมนะครับแต่ไม่นับปืนพกที่มันได้ตอนที่เราโดดร่มลงมานะ <laughs> เพราะถ้าอย่างนั้นนี่ปืนพกทั้งเกมอ่ะก็จะมาเล่นดูนะครับท้าทายตัวเองนะว่าปืนเดียวทั้งเกมในโหมดโดดร่มมาดูกันว่าผมจะได้ปืนที่ผมชอบหรือเปล่าหรือปืนที่ ผมนั้นเล่นไม่ได้นะครับอย่างเช่นปืน Desert เนี่ยคือยิงแทบไม่ค่อยโดนเลยก็ ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ มา ดูกัน ว่า ปืนแรกของผมจะได้ปืนอะไรนะครับนะถ้าได้ปืนปุ๊บคือเล่นจนจบเกมเลยนะ ดูนะครับ รู้สึกว่าวงจะบีบไปตรงนี้นะเนี่ย ผมจะลงเมืองที่ผมชอบลงแล้วกันนะครับนี่คือเมืองนี้คนลงน้อยเหมือนเดิมครับก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าคนลงเยอะผมอาจจะโดน <laughs> ลุมยับแน่มาดูกันนะครับว่าผมจะเอากล่องไหนดีกล่องนี้กัน ผมจะได้ปืนไหนเป็นกระบอกแรกและเล่นปืนนั้นจนจบเกมเรามาดูกัน โอ้โห สไนเปอร์เหรอ เอาจริงปะเนี่ย เฮ้ยยิงยิงบอทยิง <laughs> โอ้โหแค่บอทผมก็จะไม่รอดแล้วอ่ะยิงยังไม่โดนเลยทุกคนผมได้ปืนสไนเปอร์นะครับโอ้โหต้องเล่นจนจบเกมเหรอเอาจริงดิ ต้องยิงคมๆหน่อยครับ นี่ ไปโดนอีก เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ความแม่นสไนผมนี่ยิงไม่ค่อยแม่นเลยนะ แต่คือให้ผมเล่นสไนด้วยครับ ดวง เฮ้ย โดนไม่โดนครับ นะก็อย่างที่ว่าครับปืนเดียวทั้งเกมแล้วก็จะเล่นปืนเดียวนะครับเราจะไม่ผิดสัญญานะครับ ผมเห็นมีคนลงตรงเนี้ย ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะผมจะได้ปั๊มเลเวลปืนสไนไปด้วยครับเพราะว่าปืนสไนผมแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับ คนไปเนี่ย มันอยู่ชั้นบน เข้าหัวเต็มเต็ม โดนด้วยตะกี้งงกับตัวเองกันเฮ้ย มีคนมามีคนมา เฮ้ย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 ไหนอะไหนอะโอ้ยโอ้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ผมไปขึ้นตรงนั้นดีกว่าปลอดภัยเว้ย อยู่ไหนวะ นี่ โดนอยู่ โดน โอ้โหกว่าจะตายฝีมือการยิงสไนผมนี่ไม่แม่นเลยนะทุกคน คนมา ต้องเล่นแบบ ตึงๆหน่อยอะ คือต้องเน้นยิงให้โดนครับผมจะ พยายามยิงให้โดนแล้วกันนะ เพราะปกติเราผมยิงผมจะยิงไปมั่วๆเลยคือแบบกะให้มันแบบโดนนะครับ ไม่กะแม่นๆอ่ะคือกะให้มันยิงรัวๆเพื่อให้โดน ก็ผมจะไปซื้อพวกไอ้นี่แล้วกันนะครับ ให้เพิ่มเกราะนะคนนี้คนนี้เนี่ย ไม่โดนไม่โดนไม่โดน มีคนนี้ครับตรงนั้น ไม่โดน ผมอาจจะเล่นขัดใจคนที่เล่นสไนเป็นนะครับ คือผมไม่ค่อยได้เล่นสไนไงจะเล่นปืนพวกปืนกลซะมากกว่าให้คนตัวนี้คนทุกคน คนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง เอาไหม มา อุ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดาโดนหัว ตะกี้ทุกคนเห็นนะครับช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยหัวเต็มๆตะกี้ โคตรตึง เลือดผมเหลือนิดเดียวฮะไม่ดิเหลือเต็มอยู่เหลือนิดเดียวอะไรหรอ วงบีบตรงนี้ครับ จะมีคนไหมวะ รู้สึกว่าตอนนี้ ยังเจอคนที่ยังไม่ค่อยเก่งมากนะครับ ไหนวะไหนวะ อุ้ยตัวนี้ก็เอาเรื่องนะตะกี้ ต้องใช้ทักษะในการคล่องตัวนะครับหลบหลีกกระสุนนะ เข้าวงเลยไหมเออเข้าวงดีกว่า ผมคิดว่าในเมืองมันอาจจะเนี่ยเมืองแถวๆนั้น อาจจะมีช็อตเด็ดนะครับอาจจะมีคนเยอะนะ ก็จะต้องดีๆครับนะเล่นดีๆครับ นั่นไงผมพูดถึงก็มานะครับมีคนผมได้ยินเสียงปืนด้านในครับ เข้าไปตรงนี้กันครับ ปืนพกนะ ปืนพกทอง โอเค หุ้ย ไหนว่า เจอ โดน ระเบิดระเบิด โดนด้วยโดนด้วย เฮ้ยโดนอะไรอย่างเงี้ย เออ โอ้เฮ้ยผมก็เล่นสไนเปอร์นะ <laughs> ไอผมอะคิดว่าผมจะยิงไม่โดนเลยครับแต่ว่าก็พอยิงโดนอยู่นะก็ไม่ได้แย่มากนะครับ เกาะผมจะ level up แล้วครับ ต้องเก็บพลังงานให้เยอะๆนะครับ คนด้านบนครับเจอละ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันยิงผมเกาะเกือบแตกเหมือนกันนะ <laughs> อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยฮะอะไรอุ้ยโยโย่ <laughs> หันหัวไม่เหรอไม่อยากตายไม่อยากตายอ่ะตายอยู่ดีนะ เฮ้ยผมเล่นด้วย sniper มันก็หนุกกันนะ มา ดูกัน เหมือนผมจะได้ยินเสียงคนนะผมน่าจะคิดไปเอง เดี๋ยวเราจะเข้าไปในวงครับเพราะตอนนี้วงมันบีบไปตรงนู้นแล้วนะครับ เฮ้ยผมได้ยินคนขึ้นสลิง ไหนผมอยากจะบวกครับอยากรับแรงปะทะแล้วถ้าเกิดผมตายผมก็จะมาเก็บปืนที่เดิมนะ จะใช้เป็นสไนเดิมเลยนะครับเนี่ย ไม่โดนไม่โดนเอ้าคนเดิมอ่ะ เอ้ายืนนิ่งเฉย อ้าวสวยเลยดิอย่างเงี้ย <laughs> อะไรวะ เอา ยิงไปโดนเดี๋ยวยิงไปยิงมาโดนหัวเฉย เอ้ยนี่ผมก็เล่นสไนเป็นอยู่นะ ผมเริ่มหนุกแล้ว มีคน ระเบิดครับมีคนลงระเบิดนะบ้านบึ้มเลยนะ ฝั่งไหนวะ เนี่ยตรงนั้นเสียงมันจากแถวๆนั้นเดี๋ยวผมจะไปนะ อ๋อนี่ครับเจอนี่โหรับแรงปะทะหนักกันนะ ขอแจมด้วยหน่อย อันนี้นี่บน สาธุจะบับสาธุ99ไม่เจอ อยู่บนครับอยู่บน มีคนอยู่บนเหมือนกันทุกคนเสียวแล้วเสียวแล้วอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห อะไรของผมวะตะกี้ โอ้โหผมแทบไม่ได้ทางตั้งตัวเลยเนี่ยมาแบบโอ้โหเห็นจะๆแล้วผมสไนไง โอ้โหยิงเขาแบบ ต้องไปเก็บปืนที่เดิมทุกคนผมเอาปืนไหนไม่ได้นะ ได้โปรด ครูบาช่วยผมด้วยนี่ไงนี่ไงครูบาครูบาครูบาช่วยผมด้วย สุดยอดครูบา นี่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 อุ้ยอุ้ยเสียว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  ต้องปาสโมกนะครับ โอ้โหเสียวเสียวมากทุกคนมันช่างเร้าใจนะบางทีมันก็เร้าใจเกินไปนะทุกคน อยู่ล่างๆเฮ้ยมัน จะเห็น ขัดใจมากเลยอะยิงไม่โดนอะ อี ไอ มันขัดใจผมมากเลยอะทุกคน โดดร่มเหรอ โดนได้เลย ไม่โดนเลย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ตกใจหมด นี่ มัน fighter แล้วทุกคน fight แล้ว fight แล้วมันสู้แล้ว อุ้ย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 โดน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  อุ้ย ได้ไง สามก่อนสามก่อนสามก่อนอ้าวตายตายตายอ่ะ อุ้ย โดนโดนโดนได้ไงวะ คนงงเลยตะกี้มามาไอ้ตัวตึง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 แน่ตัวนั้น นี่ตึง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 นี่ตึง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 เนี่ยนี่ตึงนี่ตึง ตึงโอ้ยมันเล่นมีด ไปเอ้าเอ้าไม่เห็นโอ้ โอ้ยโอ้ยยิงยิงลูกพ่อยิงมันอ้าวเฮ้ยชิบหายละตายโอ้ขอโทษคำหยาบโอ้ my god อันดับ4โอ้โห <laughs> ช็อตเด็ดนะก็เดี๋ยวไปดูต่อนะครับเพราะเดี๋ยวคลิปจบไวเกินมาเชียร์ เฮ้ยใช้ Desert เหรอ เอ้าเขาเห็นไหมนะเก็บปืนสิเพื่อน ผมคิดว่าเขาใช้ Desert ทั้งเกมมันไม่ใช่นะ เขาใช้ขวาน โอ้โห ทำไมเขาไม่เก็บปืนมาเขาใช้ Desert ทำไมวะ เขาน่าจะเล่นเก่งนะคนนี้วันแรง legend นะครับ เขาซุ่มว่ะ เขายิงแล้วเลยเอาเรื่องตรงนี้ทรงตึงครับทรงนี้ นั่นเขาเก็บปืนครับอ้าวเอาสไนผมมาเล่นอีกเฮ้ย ขโมยมาเล่นเหรอดูดีดูความแม่นของคนนี้ครับ ว่าเขาจะแม่นแค่ไหนนะครับดูกัน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วดูความแม่นโอ้โหแม่นจัดแม่นจัด ไอตะกี้เขาแค่ยิงแบบขู่นะครับเพราะถ้าเขาเอาจริงนี่โดนหัวนะนี่เอาแล้วอุ้ยผมไม่เห็น2-2ครับ1-1แล้วมามามาอุ้ยนี่ทรงตึงทรงตึงนี่นี่นี่โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยซิกแซกอุ้ยเอาเรื่องนี่ครับดูเนี่ยเขาเป็นการจ้องหน้าศัตรูครับนี่อุ้ย reload โชว์นี่เพื่อเป็นคุยข่มขวัญศัตรู ของจริงคนนี้ ผมแพ้กับคนอย่างนี้เหรอวะ <laughs> ผมแพ้กับคนที่มันเล่นแบบ โอ้โหเหมือนมือใหม่อ่ะ โอเคโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้สนุกกันไหมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ถ้า คือสามารถคอมเมนต์มาช่องผมได้นะครับจะให้ผมทำอะไรหรือแนะนำของแต่งปืนหรือจะให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผม อ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับ